ตลอด หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาครับประเด็นเรื่องการที่รัฐบาลต่างๆ เข้าไปเจรจาภาษีกับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้รับการพูดถึงอย่างมากนะครับ
ที่สำคัญครับในสัปดาห์นี้มีการประชุมที่สำคัญนั่นก็คือ IMF World Bank Spring Meeting ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ถึง ยี่สิบห้า เมษายน ณ กรุงวอชิงตัน ดีซี ประเทศสหรัฐอเมริกา หัวข้อในการประชุมครับมีหลากหลายตามกลุ่มประเทศและก็ภูมิภาคของสมาชิก IMF ซึ่งรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับ ที่สำคัญในการประชุมครั้งนี้จะมีการเปิดเผยรายงานภาพรวมเศรษฐกิจของ IMF ครับซึ่งเป็นครั้งแรกที่กองทุนการเงินระหว่างประเทศนำประเด็นเรื่องภาษีของโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาประเมินภาพรวมเศรษฐกิจ ถ้าหากย้อนกลับไปในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาครับ นางคริสตาลีนา จอร์เจียวา ผู้อำนวยการ IMF ออกมาเปิดเผย และก็เปิดงานประชุม IMF World Bank Spring Meeting ครั้งนี้นะครับ โดยมีใจความสำคัญกล่าวถึงเศรษฐกิจโลกว่า เศรษฐกิจโลกปัจจุบันครับเกิดความเปลี่ยนแปลงทางการค้า ซึ่งกระทบต่อเศรษฐกิจโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างไรก็ตาม IMF ไม่เห็นสัญญาณของเศรษฐกิจถดถอยนะครับ และเร่งให้แต่ละประเทศปรับโครงสร้างเศรษฐกิจภายในเพื่อรับมือกับความไม่แน่นอนที่จะเกิดขึ้น นอกจากการประชุมในหัวข้อต่างๆ และการออกรายงานภาพรวมเศรษฐกิจอย่างที่ออกไปนะครับ ทางกระทรวงการคลังและก็ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ร่วมกันจัดบูธของประเทศไทยที่ IMF สาขาใหญ่ณกรุงวอชิงตัน ดีซี และจะเป็นการโชว์ศิลปะการแสดงของประเทศไทยนะครับภายในการประชุมครั้งนี้ด้วย รวมทั้งยังเป็นการเตรียมความพร้อมที่จะมีการจัดการประชุม IMF World Bank ที่ประเทศไทยในปีหน้านะครับ และที่สำคัญไปมากกว่านั้น ช่วงของการประชุมในครั้งนี้ยังตรงกับช่วงเวลาที่ทีมไทยแลนด์ซึ่งนำโดยคุณพิชัยชุนหวชิระรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับนำทีมเข้ามาเจรจาเรื่องภาษีกับสหรัฐในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้
ดังนั้นครับใครไม่อยากพลาดเรื่องราวทั้งหมด อย่าลืมติดตามกรุงเทพธุรกิจไว้ทุกช่องทางนะครับเพราะผมไอซ์สาธิตสุติปัญญาคอยอัปเดตสถานการณ์อยู่ที่กรุงวอชิงตันดีซีประเทศสหรัฐอเมริกาครับ